ข้อเสียของการนอนดึก ภัยเงียบต่อสุขภาพ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการนอนดึกไม่ใช่เรื่องใหญ่ และไม่อันตรายที่ส่งผลต่อสุขภาพ การนอนดึกอย่างต่อเนื่องอาจนำไปสู่โรคต่างๆ เช่น โรคอ้วนหรือเบาหวาน บางคนนอนดึกเพราะทำกิจกรรมต่างๆจนดึกดื่น หรือเพราะผลข้างเคียงของโรคหรืออาการบางอย่าง แต่สาเหตุล้วนส่งผลเสียต่อสุขภาพ ควรรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน เพื่อไม่ให้เสียสุขภาพไปมากกว่าเดิม สำหรับเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดว่าการนอนดึกตื่นสายนั้น คงไม่มีข้อเสียของการนอนดึกต่อสุขภาพมากนัก แต่มีผลงานวิจัยพบว่าการนอนดึกอาจเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวาน โรคเมตาบอลิซึม ภาวะกล้ามเนื้อถดถอยมากกว่าคนที่นอนหัวค่ำแล้วตื่นเช้า อาจเกิดจากการนอนดึกของคนติดนิสัยนอนดึก โดยมากแล้วไลฟ์สไตล์ของคนนอนดึกมักจะกินมื้อดึกและไม่ค่อยออกกำลังกาย ซึ่งอาจเสี่ยงต่อโรคอ้วน นำมาซึ่งโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานตามมาได้ สาเหตุของการนอนดึกนะคะ การนอนดึกเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น นาฬิกาชีวิตแตกต่างจากปกติ นาฬิกาชีวิตหมายถึงวงจรการทำงานของร่างกายใน 24 ชั่วโมง ที่ร่างกายจะเข้าใจโดยอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาตื่น เวลานอนคือกี่โมง โดยอาศัยความมืดและแสงสว่าง ผู้ที่มีนาฬิกาชีวิตแตกต่างจากปกติอาจมีแนวโน้มที่จะนอนดึกได้ค่ะ การนอนดึกอาจเกิดจากสาเหตุอื่นที่เกี่ยวข้องกับเมลาโทนิน เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้ร่างกายของคุณควบคุมการนอนหลับหรือตื่น การนอนดึกจึงอาจเกิดจากการผลิตเมลาโทนินที่ผิดปกติ มีปัญหาหรือได้รับผลกระทบจากสาเหตุอื่นๆ เช่น 1. สภาพแวดล้อมตอนนอนไม่เหมาะสม ร่างกายอาจเข้าใจว่ายังไม่ถึงเวลานอน หากมีแสงมากเกินไป หรือเสียงมากเกินไป 2. การเปลี่ยนแปลงตารางเวลานอน มักเกิดกับคนที่ต้องทำงานกะกลางคืน หรือต้องเปลี่ยนกะตลอดเวลา ร่างกายต้องเปลี่ยนเวลานอนบ่อยๆ ทำให้ง่วงนอน หรืออ่อนล้าระหว่างการทำงานได้ เพราะร่างกายปรับเวลาไม่ทัน 3. เจ็ตแลก เป็นอาการที่เกิดขึ้นเมื่อเดินทางไปยังสถานที่โซนเวลาที่ต่างกัน เช่น จะต้องเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางในเขตเวลาล่าช้ากว่า 10 ชั่วโมง หากเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้า เมื่อถึงที่หมาย ร่างกายก็เข้าใจว่าเป็นเวลาดึกแล้ว แต่ร่างกายต้องการพักผ่อน 4 ค่ะ ผลกระทบจากยาและแอลกอฮอล์ ยาบางชนิดสามารถทำให้คุณง่วงนอน หรือทำให้มีปัญหาในการนอนหลับได้ การดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนอาจทำให้ไม่ง่วงนอนจนนอนดึก แต่ถ้าดื่มช่วงอื่นอาจไม่มีผล การนอนดึกอาจเกิดจากอาการป่วยหรือปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่น ภาวะสมองเสื่อม ภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง การฟื้นจากโคม่า การบาดเจ็บที่ศีรษะ หรืออาการอื่นๆ เช่น ภาวะนอนไม่หลับจากการเปลี่ยนเวลานอน ผู้ที่นอนหลับน้อยกว่า 2 ชั่วโมงหลังเวลานอนปกติ อาจมีอาการที่เรียกว่าโรคระยะการนอนหลับล่าช้า อาจเกิดจากกิจกรรมต่างๆ เช่น ทำการบ้าน เล่นโทรศัพท์ หรือท่องอินเทอร์เน็ตจนดึกดื่น หรือผู้ที่นอนไม่หลับนั้นอาจประสบปัญหาการนอนหลับ เช่น นอนไม่หลับเมื่อง่วงมาก ซึ่งอาจส่งผลให้นอนดึกหรือนอนน้อยได้ อาจรู้สึกไม่สดชื่นเมื่อตื่นนอน สำหรับข้อเสียจากการนอนดึกนะคะ หากคุณนอนดึกเป็นประจำ นอนดึกมีผลเสียอย่างไร ซึ่งต้องบอกเลยว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพหลายด้านมาก รวมถึงสุขภาพจิตและร่างกายด้วย หากไม่รีบปรับเปลี่ยน อาจต้องเผชิญกับปัญหาหรือโรคดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การนอนดึกอาจส่งผลต่ออารมณ์หลังตื่นนอน เช่น ความคิดด้านลบ วิตกกังวล ซึมเศร้า โรคย้ำคิดย้ำทำ เป็นต้น 2. โรคอ้วน ผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะมีไขมันหน้าท้องมากกว่า ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงต่อโรคเมตาบอลิซึม การนอนดึกอาจทำให้เด็กและวัยรุ่นเป็นโรคอ้วนได้ เนื่องจากพบความสัมพันธ์ของค่า BMI ที่สูงขึ้น แต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน 3. โรคเบาหวาน ร่างกายจำเป็นต้องใช้อินซูลิน เพื่อดูดซับน้ำตาลในกระแสเลือด แต่การนอนดึกอาจทำให้ร่างกายหยุดผลิตอินซูลินได้ ระดับน้ำตาลในเลือดจึงสูงขึ้นและนำไปสู่โรคเบาหวานได้ 4. โรคหัวใจ มีงานวิจัยที่ระบุว่าคนที่นอนหลังเที่ยงคืน มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนที่นอนก่อนเที่ยงคืน แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าการนอนดึกส่งผลโดยตรงต่อโรคหัวใจ เพราะคนที่เป็นโรคหัวใจมักมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆร่วมด้วย เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มหนัก หรือกินมากเกินไป เรามาดูวิธีแก้ปัญหาการนอนดึกกันนะคะ วิธีแก้ปัญหานอนดึกมีหลายวิธี เพื่อลดข้อเสียของการนอนดึก คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือกิจวัตรพื้นฐานบางอย่าง ปัญหาการนอนดึกแก้ไขได้ดังนี้ค่ะ 1. พยายามจัดการกับงานที่เครียดตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วงต้นของวัน ส่วนงานที่ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ให้เก็บไว้ทำตอนช่วงท้ายของวัน 2. กำหนดเวลาเข้านอนตามปกติด้วยช่วงเวลาผ่อนคลายก่อนเข้านอน 3. อย่าทำกิจกรรมอื่นๆบนเตียงนอน เช่น ดูทีวี ใช้เตียงเพื่อการนอนหรือกิจกรรมทางเพศเท่านั้นนะคะ 4. สวมแว่นตาเลนส์สีเหลืองหรือส้มเมื่อทำงานในช่วงดึก เพราะจะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าไม่ให้เข้าตา 5. จำกัดเวลาบริโภคคาเฟอีน หรือหลีกเลี่ยงการบริโภคคาเฟอีนในช่วงบ่าย 6. หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน อาจทำให้คุณตื่นกลางดึก แต่ถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์ในตอนเย็น อาจช่วยให้คุณหลับได้ง่ายขึ้น และโรคร้ายที่เกิดจากการนอนดึกมีอะไรบ้าง โรคแรกเลยนะคะ ก็คือโรคอ้วนค่ะ การอดนอนทำให้น้ำหนักขึ้น ไม่ใช่ผลจากการรับประทานอาหารและการไม่ออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่การนอนดึกก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อ้วนได้เช่นกัน เพราะการนอนดึกจนพักผ่อนน้อย ทำให้ระบบเผาผลาญไขมันทำงานช้าลง คนนอนดึกตื่นสายก็พลาดอาหารเช้าไปด้วย อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญของวัน ดังนั้นการนอนดึกและตื่นสายจึงไม่ใช่เรื่องดี 2. ระบบการย่อยอาหารผิดปกติ การนอนดึกส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญ ระบบอื่นๆในร่างกาย ทั้งระบบย่อยอาหาร และระบบไหลเวียนโลหิต ไม่ทำงานเช่นกัน ทำให้ท้องผูกบ่อย ทำให้ถ่ายลำบาก หากคุณมีอาการดังกล่าวนี้ อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นว่าระบบย่อยอาหารของคุณกำลังมีปัญหา หากชะล่าใจอาจถึงขั้นลำไส้ผิดปกติ หรือลำไส้อุดตันได้ 3. โรคเบาหวาน หากคุณมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง การนอนดึกจะเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคเบาหวาน เพราะคุณอาจจะหิวตอนกลางคืน ยังส่งผลให้รู้สึกว่าร่างกายต้องการน้ำตาลมากขึ้น ไม่แปลกที่ระดับกลูโคสและอินซูลินในเลือดจะเพิ่มขึ้น จนอยากกินของหวานตลอดเวลา 4 ค่ะ ปวดหัว การตื่นนอนผิดเวลาอาจทำให้ปวดหัวต่อเนื่องได้ เนื่องจากอุณหภูมิของร่างกายและการไหลเวียนของเลือด จะปรับตามอุณหภูมิของแสงภายนอก นั่นหมายความว่าเมื่อตื่นสายแล้วลืมตาขึ้นมาเจอแสงแดดจัดๆ ร่างกายจะต้องดิ้นรนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับแสงนั้น หลอดเลือดก็จะบิดเบี้ยวไปด้วย สิ่งนี้อาจทำให้หลอดเลือดขยายตัว เพื่อเร่งการสูบฉีดเลือด และเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายให้เท่ากับสภาพอากาศภายนอก กระบวนการนี้อาจทำให้เรารู้สึกวิงเวียนได้ง่าย บางคนปวดหัว เวียนศีรษะหลังตื่นนอน หากคุณมีอาการไมเกรน คุณมีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้สูงกว่าคนที่ไม่มีอาการไมเกรนค่ะ 5. อารมณ์แปรปรวน คนนอนดึกหรือนอนน้อยส่งผลให้ฮอร์โมน ระบบการทำงานของสมองฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ จนทำให้หงุดหงิด สมาธิสั้น ตอบสนองต่อสิ่งภายนอกช้า คิดช้า พูดช้า และอาจกระทบต่อการทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวันได้ ยังเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์อีกด้วย 6 ค่ะ โรคหลอดเลือดหัวใจ เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเมื่อคุณนอนไม่เพียงพอ นาฬิการ่างกายของคุณก็จะผิดเพี้ยนไป คุณมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ เนื่องจากระบบต่างๆในร่างกายทำงานผิดปกติ ทำให้มีโปรตีนสะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือด เมื่อหลอดเลือดแดงตีบหรืออุดตันจนขวางการไหลเวียนของเลือด กล้ามเนื้อหัวใจจะขาดเลือดไปเลี้ยงเป็นภาวะอันตรายที่อาจทำให้เสียชีวิตได้อย่างกระทันหัน จะเห็นได้ว่านะคะ การนอนน้อยหรือนอนดึกล้วนส่งผลต่อร่างกายอย่างมาก ดังนั้นควรให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อนให้มากขึ้น โดยการปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณ เพื่อให้หลับได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงอาหารบางประเภทก่อนนอน เพื่อช่วยลดความเครียดและความกังวล รวมถึงงดแอลกอฮอล์และคาเฟอีนก่อนนอน สุดท้ายนี้นะคะ หากยังแก้ปัญหาการนอนดึกไม่ได้ ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อวินิจฉัยสาเหตุและรับการรักษาต่อไปค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ